สามแต้มสามแต้ม สามโต เข้า สามโตไอ้หนูมาทำไม โอ้ยไอ้หนูไข่ด้วย ตัวส่งกระป๋อมไข่ มาพบกับบ่าวเด่นคือเก่า วันนี้ พาคุณแม่และน้องกันและทีมงานของเรา ไปหา ไต้ อึ่งหลังฝนกัน ไปเบิ่งกันว่าจะได้บ่ไปครับ นี่ครับ อันนี้อึ่งยางนะครับ ลูกไข่ด้วย
พอแล้ว
สามแต้มสามแต้ม สามโต เข้า สามโต
ย่ำหยามัน ลงมา
พี่น้อง อยู่ข้างใน นี่ อยู่ข้างใน ไปครับ อึ่งยาง ไข่น้ำ ไข่ไข่ไข่ อึ่งยางครับ ข้างใน ในหูเลย อันนี้อึ่งไล่นะ บ้านผมเอิ้นอึ่งไล่ นี่ ไล่ครับ อ๋อไอ้หนูมาทำไม โอ้ยไอ้หนูไข่ด้วย ตัวส่งกระป๋อมไข่ ไข่ไข่โอ้อึ่งยางนี่เกล็ดเปียดเลย โอ้ไงเลยอึ่งยาง โอ้ไข่น้ำเด้นี่ไข่เด้นี่พี่น้อง ไป ปั๊บ ทำอะไรจ๊ะ มุดออกมาพี่น้อง เออไข่น้ำอีกพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยตัวเนี้ยนี่ตัวหนึ่งอึ่งไล่ ตัวนี้ไม่ไข่แต่ตัวนี้ไข่ ตัวนี้โอ้ มุดออกมาอย่างภาคภูมิใจ พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้กำลังไข่นะตัวเมียนะ นี่เขียวๆ ยางพี่น้องยางมาเบิ่งอึ่งยางกันว่าไข่บ่ เฮ้ย ไปใช้ โอ้ไข่พี่น้องไข่ ยางไข่นะครับ โอ้ครับอึ่งเผา เผาโอ้ยยังไม่ไข่ยังไม่ไข่ นี่ครับอึ่งยาง อึ่งยางไข่ด้วยนะครับไข่ด้วยนะครับ โอเคที่บ้านสายตีพกพี่น้อง นี่ขี่รถมาจอด ที่บ้านสายตีหก โอ้ไข่ด้วย หนึ่งแต้ม ครับเขียดอีโม่ใหญ่ ปักนี่ ไข่ด้วย จอดหาตามป่ายางครับ นี่ตัวนี้ ว้าวตัวนี้ไข่พี่น้องไข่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 จริงๆ เจ็บท้องไป วันนี้พี่น้องบอกเอฟเอฟเอฟ มา มันคือไงเนี่ย โอ้อึ่งไข่ด้วยเนี่ยไข่ด้วยเนี่ย เต็มท้องเลยเอ้า ฮะ โอ้ไข่ ไข่จริงๆเต็มท้องเลยอึ่งยาง นี่นะครับที่ไปหามาได้นะครับ มีทั้งอึ่งเผาอึ่งยางเขียดอีโมเขียดน้อยนะครับเลยมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเราด้วยหน่อยนะครับสวัสดีครับ